ขอทางนิดนึงนะคะให้เดอะสตาร์ของเรานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับน้องๆทั้งสี่คนค่ะ เชิญได้เลยค่ะ ไล่ติดชิดขอบที่นั่งเวทีเลยค่ะไม่มีอีกแล้วนะคะงานนี้เท่านั้นมีป้ายไฟด้วย หันหลังไปมีป้ายไฟด้วย เดี๋ยวขออนุญาตแฟนคลับนิดนึงนะคะเดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันแน่นอนช่วยรบกวนขยับนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีการนะคะ เดี๋ยวจะทางเดินจะไม่สะดวก ขึ้นกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานด้วยค่ะขอเรียนเชิญคุณหญิงนงนุชค่ะ
ท่านผู้ บริหารศูนย์การค้าพารากอน แล้วก็ศิลปินเดอะสตาร์สี่โพธิ์ดำ เจ็ดก็เหรอ <laughs> แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และแฟนคลับของเดอะสตาร์สี่โพธิ์ดำด้วยนะคะ ดิฉันในนามของมูลนิธิแม่บ้านอาสา ขอกล่าวถึงความเป็นมาของมูลนิธิเล็กน้อยนะคะ มูลนิธิแม่บ้านอาสาก่อกำเนิดจากการรวมกลุ่มของแม่บ้านจากหลายอาชีพ มารวม รวมตัวกันเพื่อทำประโยชน์เพื่อสังคม ได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515 รวมเป็นเวลา 43 ปี ก่อนแฟนคลับทั้งหลายจะเกิดซะอีกนะคะ ในระยะเริ่มก่อตั้งเป็นสมัยที่บ้านเมืองถูกรุกรานโดยพวกคอมมิวนิสต์ผู้ก่อการร้าย พวกเราไม่สามารถไปร่วมปกป้องประเทศได้ด้วยตนเอง จึงจัดตั้งมูลนิธิหาเงินเพื่อช่วยเหลือตำรวจตระเวนชายแดนที่ปราบปรามคอมมิวนิสต์ในยุคนั้น และจัดนำเงินรายได้ขึ้นทูลเกล้าถวายแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อช่วยเหลือทหารจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เป็นผู้จัดทำผ้าผูกคอลูกเสือชาวบ้าน ขึ้นทูลเกล้าถวาย เพื่อพระราชทานแก่ลูกเสือชาวบ้านตามพระราชอัธยาศัย เมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองสงบลงมูลนิธิได้ทำโครงการ สาธารณประโยชน์ต่างๆอาทิโครงการอาหารกลางวันเพื่อเด็กนักเรียนโครงการสุขาสะอาดโดยให้ความสำคัญกับโรงเรียนที่ยากจนในชนบทเพื่อปลูกฝังเยาวชนให้เกิดสุขนิสัยที่ดีและถูกต้องทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านเป็นต้น ในปีพ.ศ. 2547 เกิดภัยพิบัติสึนามิที่ภาคใต้ มูลนิธิได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยโดยการสนับสนุนฟื้นฟูความเป็นอยู่และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโดยการจัดทำเสื้อยืดสึนามิที่ชาวบ้านปักลายบนเสื้อยืดโดยมูลนิธิเป็นตัวแทนนำมาจำหน่ายให้ปัจจุบันมูลนิธิได้เล็งเห็นถึงความยากลำบากของประชาชนใน3จังหวัดภาคใต้ ซึ่งเกิดจากการปะทะกันระหว่างผู้ก่อการร้ายกับเหล่าทหารตำรวจครูและประชาชน มูลนิธิและบ้านอาสาจึงรณรงค์จัดหาเงินช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้ประสบภัย ดังนั้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ถึงปีพ.ศ. 2555 มูลนิธิได้จัดการขายสมบัติผลัดกันชมเป็นประจำทุกปีในงานสวนหลวงร.9 สวนหลวงงามอร่ามพันไม้ที่สวนหลวงร.9 โดยนำเงินซึ่งได้จากการจำหน่ายสินค้า ขึ้น ถวายทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยในด้านการประกอบอาชีพและการศึกษา ในปีพ.ศ. 2556 บริษัทพารากอนดีเวล็อปเมนต์จำกัดได้อนุเคราะห์ให้มูลนิธิได้ใช้สถานที่ในศูนย์การค้าจัดงานสมบัติผลัดกันชมโดยมีประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมทำบุญซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก ในปีนี้นับเป็นปีที่3ติดต่อกันที่ท่านผู้บริหารได้เอื้อเฟื้อสถานที่จัดงานสมบัติผลัดกันชมอีกเช่นเคยงานนี้จะสำเร็จผลสำเร็จก็ต้องอาศัยผู้มีจิตศรัทธาและประชาชนทั่วไปร่วมเข้าประมูลหรือซื้อสินค้าที่นำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยามูลนิธิขอขอบพระคุณท่านผู้ บริหารระดับสูงของศูนย์การค้าพารากอนมาณที่นี้ด้วย ในโอกาสนี้มูลนิธิขอขอบคุณศิลปินจากเดอะสตาร์ สี่โพธิ์ดำที่มีจิตศรัทธามาร่วมแสดง ลิ้นชักจะพันแล้วนะลิ้นชักจะพัน ที่มีจิตศรัทธามาร่วมแสดงในงานทำให้งานคลึกครื้นมีชีวิตชีวาซึ่งจะทำให้งานของเราประสบผลสำเร็จนะคะยิ่งขึ้นไปขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะคะจะแจ้งให้ทราบว่ามูลนิธิได้นำเงินจากการจำหน่ายสินค้า2 ปีที่ผ่านมา ได้ไปทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลเป็นเงิน 690,000 บาทถ้วนพระชนมายุ 60 พรรษานะคะ ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชกุศลเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท แล้วก็การจัดสร้างอุทยานราชภัฏ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจำนวน 100,000 บาทต้องไปดูกันนะคะ ราชภัฏเราจะได้ดูประวัติของเรานะคะ รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 1,290,000 บาท นะคะขอขอบคุณ กัน คนไหนเอ่ย แก้ม โดมและก็ตั้มนะคะขอบคุณมาก นักร้องและพิธีกรชื่อดังจากสี่โพธิ์ดำ เป็นอย่างยิ่งนะคะเดี๋ยวช่วยกันประมูลแล้วก็ซื้อสินค้าเยอะๆด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
และในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณหญิงสมรศรีวีรวรรณ เป็นประธานในพิธีเปิดงานนะคะตัดริบบิ้นและคุณมยุรีชัยพลประสิทธิ์ผู้บริหารสยามพารากอน และคุณแก้มคุณการคุณโดมคุณตั้มด้วยค่ะ ขึ้นบนเวทีตัดริบบิ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุก ท่านมากเลยนะคะ ขอถ่ายรูปหมู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเราจะได้พบกับการแสดงสุดพิเศษนะคะหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ใกล้ชิดแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะเขาทั้งสี่นะคะไม่ได้เป็นที่รู้จัก นะคะในฐานะนักร้องเท่านั้นแต่พวกเขายังเป็นนักแสดงนะคะเคยผ่านงานแสดงทั้งภาพยนตร์ละครซิทคอม ต่างๆนานามากมายนะคะและยังเป็นพิธีกรชื่อดังอีกด้วยสี่โพธิ์ดำค่ะ ใครเป็นแฟนรายการสี่โพธิ์ดำทางช่องวันบ้างยกมือขึ้น โอเคค่ะงั้นขอเชิญพบกับกันนภัทรแก้มวิชญานีโดมจารุวัฒน์และตั้มวราวุธค่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงคนใจบุญหน่อยแล้ววันนี้ สุดยอดมาก
สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ เพลงแรกมอบให้กับทุกคนแล้วกันนะครับ เป็นเพลงที่ความหมายดีๆแบบนี้ ให้กันและกันนะจ๊ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร ที่ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ
จริงนะตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย แต่รู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไหร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
ว่า
เออ
รักเธอหมดใจขอบคุณมากๆครับผม
น่ารักมาก
น่ารักมากจริงๆ
นอกจากร้องตามกันแล้วยกมือขึ้นมาสูงๆโบกตามกันด้วยได้เนาะเออ
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งไม่อบอุ่นใจ เพิ่งได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำทุกทุกนาที ที่มีความหมายที่สำคัญ
มาก
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก
ว่า
รักเธอหมดใจ Oh yeah.
เดี๋ยวท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องดังๆเลยนะจ๊ะ เปลี่ยนคีย์นิดนึง
สุดเสียงไป
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ ต่อจากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉันมีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก รักเธอหมดใจ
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 เธอหมดใจ
รักเธอ รักเธอ เธอ รักเธอหมด ใจ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครั
ครับผม
บ
ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ
วันนี้ดูทางหน้าเวทีของเราหน้าตาสดใสกันทุกคนวันนี้
ครับ ครับผม
ด้วยจิตใจวันนี้มาทำบุญกันด้วยนะครับผมก็วันนี้แน่นอนนอกจากจะได้รับโชว์สนุกๆจากเราวันนี้เรามีของมาร่วมประมูลกันด้วย
ถูกต้อง ครับผม
ใช
ใช่
ใช่
่
กับงานสมบัติผลัดกันชม
ซึ่ง
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับผมรายได้ก็จะเอาเข้ามูลนิธินะครับผม แม่บ้านอาสา
ครับ
ตรงนี้แล้วก็จะนำเงินถวายให้กับสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนะครับผมก็
ครับผมแล้วก็จะไปช่วยเหลือ
ช่วยเหลือด้วย
ใช่
ครอบครัวของทหารแล้วก็
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่คุณครูต่างๆที่
ครับผม
ครับ
นั่นด้วยนะครับผม
ใช่
นะก็วันนี้ เห็นทุกคนมาแบบนี้สิ่งที่เราจะตอบแทนแน่นอนวันนี้คือความสุขความสนุก
ถูกต้อง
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 ค่ะ
เริ่มกันเลยไหมเล่า
เริ่มเลยไหม
พร้อมจะมีความสุขกันหรือยังทุกคน
นี่บอกสิ่งพิเศษหน่อย
ยังไงคะ
อ่ะ
วันนี้เนี่ยมีพวงกุญแจมาขายนะเป็นพวงกุญแจของแม่บ้านนะครับผมแม่บ้านจากมูลนิธิหรือยัง
อ๋อ ซื้อแล้วเหรอ โอ้ยน่ารักมากอ่ะ
ชอบไหม น่ารักมากเป็นรูปลิง
ซื้อยัง
รูปตั้มเหรอครับอ๋อรูปลิง
รูปลิงพี่เขาต้อนรับปีวอกไงล่ะเขาทำรูปลิงออกมา
รูปลิงรูปลิง ใช่ ครับ
แล้ววันนี้นะครับผมใครที่ซื้อพวงกุญแจแล้ว
อ่ะ
มารับลายเซ็นกับพวกเราได้
ถูกต้อง
ครับผม
วันนี้พิเศษเลยได้ลายเซ็นกันไปเต็ม
ผมแจกลายเซ็นไงวันนี้
เซ็นกันสดๆเลย
ๆได้ลายเซ็น นะเซ็นกันสดๆแต่ก่อนอื่นเราไปสนุกกันก่อน
ครับผม
ค่ะ
ใครจะร้องคนแรก
พี่ว่าให้น้องเล็กสุดเลย
เราเกี่ยงกันทุกงานเลยนะ ผมก่อนแล้วกัน
อ่ะขอเสียงให้กับตั้มด้วยครับ
ครับ ไม่อยากให้ทุกคนยืนนิ่งๆขยับร่างกายกันสักหน่อยแล้วเฮ้ย เยอะ มือมามือมามือมามือหน่อยมือหน่อยเยอะ เฮ้ย สวัสดีครับสบายดีไหมหรือใครจะ เหมือนเธอจะซึมเหมือนเธอจะเซ็งเหมือนเธอเบื่อ เห็นเธอเหนื่อยใจเห็นเธอหมดไฟแล้วเป็นห่วง ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอก เห็นเธอหมดแรงเห็นเธอแสดงท่าทางเบื่อ เห็นเธอเหนื่อยใจเห็นเธอถอดใจและจะหยุด ให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุกอ่ะแล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ ออกมาเถอะนะมาฮะเลวันดาออกมาหาฉันเสียดีๆออกมาเถอะนะมาหาชาคนดีออกมาเต้นรำด้วยกันรอตรงนี้รออยู่มา พร้อมกันว่า ยังไงเอ้า ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆว่า ยังไงตรงนี้ ลีลาสุดเลิศเธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาสิ กันเฮ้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  เชื่อกันสักทีเชื่อกันสักคราวเชื่อกันเถอะ หวังดีกับเธอเห็นเธอเบื่อเซ็งก็เลยบอก ให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุก แล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ ออกมาเถิดนามาฮันเลวันนาออกมาหาฉันเสียดีๆออกมาเถิดนามาหาเช้าคนดีออกมาเต้นรำด้วยกันมาเต้นด้วยกันรอตรงนี้ มา ว่า ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมายังไง ลีลาสุดเลิศเธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาสิ กันอ้าว วันนี้ใครปรบมือดังๆผมขอให้คุณนั้นได้บุญกลับบ้านแบบเต็มๆมาก เฮ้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  ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอที่นี้ มาออกมามอง ออกมามองขวาออกมาซอยเท้าออกมาตามหา ออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเธอตรงนี้ ว่า ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมาหน้าอก แชร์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  ลีลาสุดเลิศเธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาฟรี กันนะ เอาแล้วนะ เราเริ่มสนุกกันนะเรามาละลายพฤติกรรมด้วยกันแล้วนะ พร้อมที่จะเจอคนต่อไปหรือยัง พร้อมไหมฮะ พร้อมทำไมเสียงเบาจังพร้อมหรือยังครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขาเลยครับ เราไม่สามารถสวนทางกันได้จริงๆ
เมื่อกี้เห็นตั้มเต้นไปแล้ว เดี๋ยวจะขอเต้นบ้างนะครับ แต่เป็นเพลงช้าเนาะ รู้เต้นกันเหมือนกัน รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ว่ายังไงเธอก็เลือกเขา รู้ที่ฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจในวันที่เราพบกันเธอแค่มีความสุข แต่เธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แค่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งว่าโปรด จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอได้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง ว่าไงเพราะฉัน รักเธอไปแล้วทั้ง ใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งได้โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ ช่วยกันร้องดังๆได้โปรด ได้โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้ เพราะทั้งใจฉันมันยังมีแค่เธอ เพราะทั้งใจฉันมีแค่เธอ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห ร้องกันสุดเสียงแบบนี้ได้บุญกันไปเต็มๆ ช่วยกันร้องเต็มที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว